โอเคได้
15แล้วค่ะ อ๋อ14 14พี่ใช่14พี่คะ14 14 14น่าจะเป็น อันนี้ถวายแล้วค่ะ
นี่มันดิฉันทำน้ำมนต์ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวของ
ทำน้ำมนต์รออาจารย์เรียก
อ๋อโอเค
ฮะ 20,000 โอ้ยเฮียนิดหน่อยเฮีย
นิดหน่อย2-3 หมื่น
เขาบอกซื้อหวยนิดหน่อยเท่าไหร่2-3 หมื่นถุยเฮียนิดหน่อยมึง นิดหน่อยเฮียเฮ้ยเป็นหวยแม่งว่านิดหน่อยเท่าไหร่กูรู้ว่า100 200 2-3 หมื่น ก็ถูกไง เยอะนะ
ใช่
ก็ออกมาแล้ว จบ สั่งเนื้อธรรมดาเนี่ยให้เนื้อเงินเลย
โอ้พอมี ใส่แล้วเหรอ โอ้ถอดเจิม ต้องถอด หลับตาหลับตา
ใช่ค่ะอาทิตย์ที่แล้วติดประชุม
นี่มาอีกคนเนี่ย ว่า อะไรไม่รู้ไว้เมื่อกี้นี้มาด้วยกันใช่ไหมที่ว่าเด็กเด็กอะไร คนอะไร
โย่ บ้านเสื้อสีราคาบ้าน
โอ้ยบ้านมี
กำลังออกมาโชว์อยู่
บ้านเลย
ซิสเตอร์
เอากระเบื้องก็ได้เอาทำศาลาที่หมดเลยพวกนี้ไม่ใช่เอามาทำศาลาก่อน
ไม่พออีกเหรอ
นี่คิวเท่าไหร่แล้ว5วันนี้จะ20เร็วเว้ย เร็วนะวันนี้ อันนี้คิวถึงเท่าไหร่แล้ววันนี้ตอนนี้คิวณตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
119
เท่าไหร่นะ
119
119
ลูกมันจะรู้
เอ๊ะ
เก้าเช้าสอดแยง
120 แล้ว
119นี่พรุ่งนี้เช้าเลยไหมคะ119พรุ่งนี้เช้าเลยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะถ้าเกิดไม่
ถ้าไม่มีเคสหนักๆใช่ค่ะ
หนักเนาะ
น่าจะประมาณ
ฝากนิดเลย
ตี 1ตี 2
ฝาก มานะเก็บ
ต้องไม่มี ต้องแบบ ไม่มีเคส
เอา
เดินจังเลย
เอาลงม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 าเอาลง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 มาลงมาลงมาเอาลงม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 ากูบริจริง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 เอาร้องทำไมกูบริจริงกูบริจริงเป็นอะไรฮะ อะไร คุยกัน อะไรนะ อะไรอีกคราวที่แล้วบอกเป็นอะไรอยู่กับมันเนี่ยคราวนี้เป็นอะไรฮะเข้ามา ฮะ ว่าไงพูดมา ฮะ เฮ้ยแม่มึงก็เขาก็ทำบุญให้เยอะแยะมากมายเห็นไหมเนี่ยไฟมันก็ทำให้ มันก็ทำบุญให้กูเยอะห้องน้ำมันก็ทำให้กู ฮะมีอะไรติดกรรมอะไรอีกฮะคุยกัน ไม่ใช่มาร้องไห้อย่างเดียวคุยกันนี่ ว่ามา เอาว่ามา นะ อยากมา ก็มามึงเคยเจอกูแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะก็มาคิดถึงกัน เอา แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นไหมอ่ะโดนโกงไปพักนึงก็ดีขึ้นแล้วนี่ใช่ไหมชีวิตมีอะไรจะเตือนเขาหรือเปล่า มีไหม จะเตือนอะไรว่ามา จะเตือนอะไรก็ว่ามาไม่ต้องมาร้องเอาว่ามาว่ามา อะไร เรียกมาใครมาเป็นเพื่อนมาช่วยจำด้วยมานี่มาสักตัวหนึ่งสักคนหนึ่งมา จะเตือนอะไร เอาว่ามาจะเตือนอะไรว่ามา เตือนอะไร นะ เตือนร่างอะไรเขาบ้างนะถามนี่มึงถามนี่เอามึงมาด้วยกันเนี่ยมึงปิดเปิดแมสเลย ไม่ต้องไปจับเขาเลยมาใกล้ๆจะเตือนอะไร อะไรนะ จะเอาอะไรบอกมา จะเอาอะไร
คนนี้ก็ขี้ตกใจ
จะเอาอะไร ไม่เอา จะเอาอะไรบอก เอา มาร้องไห้อย่างเดียวเลย นะ ลูกเขาเหรอลูกในอดีตนะ จำไม่ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอดีตมึงเป็นอะไรกับเขาจำไม่ได้แล้วลูกเหรอเป็นลูกเขาในอดีตชาติชาตินี้ตามแม่มา อย่าไปเกิดหรือยังไม่ไปอยู่กับแม่ เป็นผู้หญิงผู้ชายวะ ฮะผู้หญิง เป็นผู้หญิงใช่ไหม ไม่ไปเกิดตามแม่มา เดี๋ยวก่อนกูงงคือว่ามึงไม่ได้ไปเกิดเลย ใช่ไหมแล้วแม่มึงมาเกิดมาแล้วมาเจอแม่มึงพอดีหรือเปล่าแล้วมึงเลยอยู่กับแม่มึงโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมหากาพย์ ทำไมไปเกิดไม่ได้วะรอแม่ แม่มาแล้วถ้าแม่ตายค่อยไป ถ้าแม่ตายไปไหม ไปพอแม่โอ้โหแม่เป็นลูกที่ดีมากกู เอาแล้วกูถามไม่ละเอียดไง อยากได้พวกเสื้อผงเสื้อผ้าผู้หญิงแม่มึงทำให้ไหมไม่เอา เอามึงคุยอยากได้อะไรวะ ไม่เอานะ
เบอร์ L
เราก็ตามมา เดี๋ยวก่อนแม่ไม่ได้ทำแท้งใช่ไหมแต่ว่า หมายถึงว่าชาติที่แล้วนี่คือว่าตาย ยังเด็กหรือตายโตแล้ว โตแล้ว ตายโตแล้ว มันก็มาตามแม่มาเจอแม่เกิดมากี่ชาติเนี่ยมาเจอกันเนี่ยที่หาย หลายชาติมาเจอกัน เอาเข้าใจผิดคิวเขาด้วย ค่อยๆถอยไปนะเข้าใจนะหนูนะค่อยๆถอยไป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  เอา กูจะได้รู้เรื่องสักทีค่ะ เอาแล้วกูก็ลืม คือไอเนี่ยตายไปแล้ว ตายไปแล้วนะแต่ลูกคือตายแต่ไม่เกิดแต่ที่ตายไปแล้วมาเกิดใหม่ลูกแม่งก็มาเจอแม่พอดีโอเคจบกูเข้าใจแล้ว กูว่ามันตามมันยังไงกูยังงงๆอยู่ไอ้เรื่อง
แม่เจอ
ตามหาแม่เจอ
รอไปแม่
ตามเจอ เอากู ไม่ตีแล้ว ฮะ น้ำมนต์เอา ไปนะไปทำบุญให้เด็กให้อะไรเยอะลูกผู้หญิงนะ คือน่าจะอยู่หลายภพหลายชาติแล้วลองไปพร้อมเอง โชคดีรวยๆเอง มาอยู่ต่อไป